สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ ชงกาแฟนอกสถานที่ครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกหก วันนี้เป็นวันชี้ชะตาอีกหนึ่งวันของประเทศไทย ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายนะครับ หัวกลม ก็มาชงกาแฟดีกว่า ดูข่าวไปมากก็ เครียด โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ลานต้นลานทิวสน ฝนตกตั้งแต่เช้าประมาณหกโมง ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแปดโมงแล้ว ฝนก็เริ่มซาน่าจะใกล้หยุดแล้วนะครับ แต่ยังไง เราก็ได้เวลากาแฟแล้ว โอเค เรามากาแฟกันดีกว่า เช้านี้นะครับ ผม ต้ม ตอนแรกทุกทีเราจะต้มน้ำใบเอิ๊กอาร์กวันนี้เราเอาเอิ๊กอาร์กใส่ลงไปใน ที่บดกาแฟเลย โอเค แล้วก็กาแฟที่ใช้นะครับเช้านี้ยังเป็นของของดีของชัยภูมิอยู่ ร้าน บี เอ็น พี นะครับ เป็น อาราบิก้า สายภาคเหนือ นะครับ แถว ดอยช้าง ชงกาแฟกันครับ ใส่ประมาณนี้ บดกาแฟเลยครับ ใจล่มๆกันนะครับพี่น้อง วันนี้โอเค เดี๋ยวสักครู่เรามาดริปกาแฟกันนะครับเอได้กาแฟแล้วนะครับ ใส่กาแฟลงในถ้วยครับ โอ้ใบเอิร์กอาร์กอยู่ด้านบนเลยครับ
รู้เลยว่ามันอยู่บ้านเราแต่ไม่รู้จัก แต่คนละอัน
สวยงาม โอเค
ไม่เอาเหรอ
ปิดแก๊สนะครับ
อ๋อเออใช่มันไม่รู้ว่าคืออะไรไงข้างในอ่ะ ไม่ได้หรอ
ปรุงกาแฟครับ
ไม่รู้ว่าเป็นใจใหญ่
สามสิบวินะครับปรุงกาแฟกัน โอเค น้ำหนึ่งกันนะครับ
ถุงประโยชน์ แน่นอนโดนอยู่แล้ว
หอมกรุ่นยามเช้าครับ โอเค น้ำสุดท้ายเลยนะครับ กาแฟหอมมากครับ เรียบร้อยนะครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟนอกสถานที่หน้าภูหินร่องกล้า ลานเชียงสนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับวันนี้ใจร่มๆกันนะครับ สวัสดีครับเจ๊กนะครับ